สวัสดีตอนเช้าครับ ดูเช้านี้ น้องๆมาขอกินข้าวกันไม่ได้ มาขอกันกินกันนานเลยนะนะ คู่นี้เนาะ <laughs> มอมแมมมอมแมมเลยดิหน้าตามอมแมมเลยมันได้เจอกันสนานเลย ลุงก็ไม่ได้ได้รีวิวให้ชมกันสนานเลย เพราะว่าน้องๆเขาไม่ค่อย ลงมาขอกินกันครับ ตอนนี้ก็หน้าร้อนแล้วแล้วลุงก็ไม่ค่อยจะมี เวลา ให้กินแล้วลุงก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยแหละ ไปโน่นไปนี่ แล้วเขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้มาชินอยู่กับลุงเท่าไหร่ นานๆจะมาขอทีครับ เนาะมาก็ลุงก็ให้กิน ใช่ไหมมากับแฟนตอนนี้ มากับแฟน ต้องยืนต้องยืนเฝ้าเขา ถ้าไม่เฝ้าก็เจ้ากระตัวก็มาแย่งกิน ครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับให้กินก็ต้องระวังระวังหน่อย คู่นี้ไม่ค่อยเห็นนานเลยนะ ไม่ค่อยเจอเลยใช่ไหมหรือ ไม่เจอเลยใช่ไหม มอมแมมเลยมาทีทีหน้าตามอมแมมกันเลย เนาะ ไป จับมือเดี๋ยวลุงกินคำมือลุงได้ไหมเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิมา มามาขอได้ไหมมานี่ อ่ะอ่ะ อ่ะกินนะ กินนะกินนะ มอมแมมเลยมอมแมมเลยอ่ะ กินเร็วกินเร็ว บรรยากาศเช้า แปดเก้าโมงเช้าครับในในร่มจะมืดไปหน่อยเนาะ ในร่ม ไปไปไหนมาหายไปไหนมากัน ไปกินบ้านละอื่นใช่ไหม เขาเก็บบ้านละอื่นใช่ไหมหืม หืม อ่ะ มา เดี๋ยวกินได้มา กินเลยนะ กินเลย อ่ะกินด้วยกันกินด้วยกัน กินด้วยกันกินด้วยกัน ตัวผู้สีแดงนะ ตัวเมียแต่สีเขียว ดูมอมแมมมอมแมมหน่อยนึง ไปกินกันเร็วเนาะ ก่อนจะ กระตัวจะมาแย่งกิน ข้างล่างลุงก็ให้กิน โน่นตรงพื้นลุงก็ให้กินกับทุกวันแหละข้างล่างเป็นนกนกอ่า แก้วสีม่วงๆเขียวๆนะเห็นไหมโน่นลุง เอาลงไปไปดินให้กินเมื่อวานนี้ แต่เจ้าคู่นี้ก็ต้องให้กินข้างบนครับ ถ้ามาขอข้างบนลุงก็กินข้างบน ข้างล่างก็ให้กินข้างล่าง คู่นี้จะพิเศษหน่อยหนึ่ง คือเขาชอบคุกคีกับคนเนาะ คุกคีคุกคีไม่ไม่กลัวคน friendly กับคนครับนี่ หิวก็เข้ามาขอกิน ไม่หิวก็นอนบนต้นไม้ อืม ไปอย่างเงี้ยเนาะอยู่กับนก เจ้าของบ้านใหม่มาเขามาเจอหลังบ้านงี้เขาก็ให้กินแหละนะใจดี กี่หรอก ใจดีผู้คนใจดีแถวนี้ ไป ส่วนหลังบ้านครับไม่มีอะไรแดดแดดร้อนร้อนวันนี้ อากาศ ร้อนร้อนร้อนหน้าร้อนเข้ามาแล้ว วันนี้ก็สามสิบสามองศาสามสามสามสี่องศาวันนี้ข่าวออกออกมา ไปนะไปกินกินกินกัน กินกันนะ แต่ลุงจะได้ไปออกกำลังกายข้างล่าง สักหน่อย ไปรีบกินกันเนาะ พระเอกหน้าตาหล่อเชียว ไปรีบกินกันรีบกินกัน ไปโอเคนะครับผม ไปลุงก็ถ่ายทำให้คำให้ชมสั้นๆเท่านี้ก่อนเนาะ ไม่มีอะไรมากก็ดูความน่ารักของน้องๆกันกินข้าวกัน สักพักก็จะมีนกแก้วอีกชนิดหนึ่งเนาะจะมากินดอกไม้บนต้นไม้ต้นนี้นี่ต้นนี้นี่ ต้นนี้กำลังออกดอกเลยนี่ เมื่อเช้าเห็นมากินหลายคู่อยู่เหมือนกัน นกแก้วพัน พันโนรีครับนกแก้วพันโนรี หรือว่านกแก้วสีรุ้ง แต่เสียงเล็กๆหน่อยเสียงดังมากเลยตอนเช้าๆตอนเย็นๆจะมากินดอกไม้กันเนี่ยดอกไม้ต้นนี้ก็กำลังจะออกออกดอกด้วยสีชมพูไหมสีชมพูกำลังเริ่มเริ่มออกดอกแล้ว สักพักก็จะบานเต็มต้นเสร็จแล้วก็โอ้โหทั้งต้นนี้ เสียงดังกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยเดี๋ยวสักพักลุงจะถ่ายทำให้ชมอีกอีกรอบนะรอให้บานเต็มที่ก่อนนะ ไม่เกิน อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้าไม่เกินอาทิตย์หน้า ได้เจอแน่ไป ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมไป โอเคนะครับเดี๋ยวฝาก ไปฝากสวัสดีให้ เอฟ ซี หน่อยเร็วไปสวัสดีนะ ไปสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ